สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับผมว่าทำไมอยู่ๆผมถึงยาวแล้วก็เยอะขึ้นขนาดนี้ไม่ผมม่วงแล้วหรอไม่ผมสั้นแล้วหรอเอ๊ะหรือว่าผมยาวมาตั้งแต่แรกคือบาง how to ก็จะผมยาวดำใช่ไหมอันนั้นคือวิกนะคะผมจริงก็จะสั้นแบบประมาณนี้แล้วก็เป็นผมฟอกเปลี่ยนสีไปตามอารมณ์เปลี่ยนสีไปตามการเฟดของผมนะคะอันนี้ก็รู้สึกว่าแบบก่อนหน้านี้มันฟอกมาเยอะมากก็เลยอยากจะพักผมแล้วเพราะว่าผมมันแบบไม่ไหวมันขาดกลางเส้นแล้วก็เลยแบบว่าเอออย่างนั้นย้อมดำแล้วพักผมกันเลยดีกว่าแล้วที่นี้พอเห็นตัวเองใส่วิกผมดำก็เออมันก็สวยดีนะเลยแบบหาร้านต่อผมแถวๆนี้ดูว่าแบบมีร้านไหนที่น่าสนใจไหมก็เลยลอง search แบบต่อผมบางแสนดูแล้วก็ไปเจอร้านหนึ่งที่แหลมทองเขาแบบมีการต่อเทปเข้ามาใหม่พอดีเราก็เลยไปติดต่อเขาว่าแบบต่อเทปอะไรยังไงคะเพราะก่อนหน้านี้สมัยเรียนอะเคยต่อแบบกิฟธรรมดาที่เป็นแบบว่าเล็กๆอะแล้วทีนี้มันแบบนอนแล้วมันเจ็บหัวมากแล้วมันล้างหัวแล้วแบบมันหลุดง่ายอะมีใครเคยต่อผมจะรู้ว่าเดินอยู่ในห้องมันก็จะมีผมร่วงมาเป็นช่อๆอะไรอย่างนี้อันนี้ก็เลยแบบลองถามเรื่องต่อเทปดูเพราะสนใจเรื่องต่อเทปมานานแล้วก็ช่วงหลังๆนวัตกรรมการต่อผมมันก็จะมีเยอะมากคือเมื่อก่อนมันจะมีต่อกาวต่อกิ๊บแล้วก็มีแบบใหม่มาช่วงหลังๆเป็นการต่อแบบถักเปียแล้วก็การต่อแบบเทปซึ่งการต่อแบบเทปเราเคยถามเพื่อนว่าแบบเฮ้ยไปต่อมาเท่าไหร่ราคาอะไรยังไงที่ไหนแล้วเพื่อนตอบกลับมาแบบราคาแบบหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยต้องขาย iPhone มาต่อผมปะวะอะไรอย่างงี้พอมาเจอร้านนี้แล้วเรารู้สึกโอเคกับราคาเขาคือมันไม่ได้แพงจนเราต้องขาย iPhone ไปต่อผมอะไรเงี้ยเราก็เลยดีลกับเขาว่าเออโอเคค่ะต่อคืนนั้นก็เลยทำการเปลี่ยนสีผมโดยใช้โฟมเปลี่ยนสีผมนะคะเอ้ยจากผมฟอกก็กลายเป็นผมดำอย่างนี้แล้วก็ไปต่อผมคือจะให้ดูว่าแบบ การต่อแบบเทปมันค่อนข้างจะเนียน เดี๋ยวหาปมก่อนการต่อแบบเทปมันค่อนข้างจะเนียนมากจริง เนี่ยคือแบบเห็นไหมอะ น่าจะไม่เห็นเนาะเนี่ย การต่อแบบเทปมันแบบจะเนียนไปกับหัวเลยแล้วเวลาเราลูบผมอย่างเงี้ย มันก็แบบไม่เจ็บหัว เลยแล้วที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือผมเขาค่อนข้างที่จะแบบสุขภาพดีอะก่อนหน้านี้ก็เคยต่อผมสมัยเรียนนะเน้นถูกเนาะแล้วก็แบบผมเป็นผมแบบตรงกำใหญ่ก็จริงพอต่อมาผมก็ฟีบแต่ว่าผมอันนี้ที่ต่อเขาบอกว่ามันเป็นผมผู้ใหญ่จากเวียดนามอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะแบบสุขภาพดีจริงๆคือสุขภาพดีกว่าผมจริงของเราอะซึ่งแบบค่อนข้างโอเคมากเลยเพราะผมเวลามันม้วนดัดลอนอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบมีน้ำหนักแพนทีนต้องเลือกฉันเป็นพรีเซนเตอร์คนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูขั้นตอนทั้งหมดกันว่ากว่าจะทำสีผมเสร็จกว่าจะต่อผมเนี่ยนะคะเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะมาทำสีผมกัน แต่ว่าไม่ใช่ผมสีสีนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่ทำผมสีดำกันค่ะ ใจจริงก็แอบเสียดายแบบอุตส่าห์ฟอกมากว่าจะได้สีอ่อนกว่าจะลงสีม่วงได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าแบบสักวันมันก็ต้องดำเพราะว่าสภาพผมตอนนี้มันฟอกต่อไปไม่ไหวแล้ว ก็เลยแบบว่า อืมเรามาทำดำกันเถอะค่ะ โดยอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นโฟมเปลี่ยนสีผมลิเซ่อันนี้นะคะ นี้มันจะง่ายกว่าการใช้ครีมเปลี่ยนสีผมสำหรับคนที่อยู่ห้องคนเดียวนะ แบบไม่มีคนช่วยทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะแบบว่าไม่ได้แบบเข้มมากจนแบบมาย้อมอีกรอบแล้วมันไม่ได้อะปีที่แล้วเราเคยใช้ครีมปิดผมขาวมาปิดสีผมเพื่อให้ผมดำทั้งหัว พอมาฟอกอีกรอบคือแบบผมพินาศมาก เพราะว่าครีมปิดผมขาวอันนั้นมันเข้มข้นมากดำมากแล้วก็ฝังไปในเม็ดสีมาก คือฟอกผมหลายรอบมากจนผมขาด แต่ว่าตัวนี้ที่เคยใช้เป็นโฟมเปลี่ยนสีผมสีดำแล้วแบบอยู่ๆนึกเฮียนอยากฟอกสีผมอีกแล้วไปฟอกอะ่ะผมมันไม่พินาศเท่าตอนใช้ครีมปิดผมขาวอะ่ะ คืออันนี้ถ้าใครแบบรับปริญญาหรือว่าต้องอยู่ในสถานการณ์ที่แบบต้องผมดำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้สเปรย์ผมดำไม่ได้ต้องย้อมดำอย่างเดียว โฟมก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่แบบค่อนข้าง work เพราะว่ามันจะค่อยๆ fade ออกเป็นน้ำตาล หรือว่าการข้ามไปสีอื่นมันจะง่ายกว่าใช้ครีมเปลี่ยนสีผมอะไรอย่างนี้นะคะ ข้างในก็จะมีขวดปั๊มมาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวน้ำยาขวดแรก แล้วก็อันนี้เป็นตัวสี ข้างในก็มีถุงมือมาให้นะคะ แล้วก็มีกระดาษอันนี้เป็นกระดาษที่เอาไว้ทดสอบอาการแพ้อีกอันนึงที่เขาแถมมาให้ก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นทรีทเมนต์ อันนี้หอมมากเลยจำได้เคยใช้ใช้หลังล้างโฟมเปลี่ยนสีผมออกนะคะ หลังจากที่เราสระสระอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้อันนี้เหมือนครีมนวด ปกติข้างๆกล่องเขาก็จะมีบอกว่าผมอย่างนี้ทำอันนี้แล้วก็จะได้ผมออกมาเป็นสีอะไรอะไร แต่ว่าด้วยความที่อันนี้มันเป็นผมสีดำใช่ไหม ไม่ว่าผมคุณจะสีอะไรมาก็ตามผลลัพธ์ที่ได้ก็คือผมดำนะคะ ดำสนิท แอบใจหายเหมือนกันอะเขาก็จะมีคู่มือมาให้นะคะ นี่ก็จะมีรูปให้ดูแบบละเอียดเลยแบบนี้ อ่านก่อนใช้นะคะ จะได้ไม่ทำพลาด เพราะว่าทำพลาดแล้วผมมันก็จะพินาศนะคะ เตือนด้วยความหวังดีนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ อ่านตรงนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะ ก็หลังจากที่อ่านคู่มือเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาลงมือทำกันเลย จะเทขวดเล็กลงในขวดใหญ่นะคะ ปิดฝานะคะ แล้วก็เขย่าคว่ำอย่างนี้ อย่างนี้ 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 ขึ้นลงประมาณห้าครั้ง ก็ไม่ต้องเขย่าแรงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ให้มันพอเข้ากันกรุบกริบ อันนี้ก็ไปใส่ถุงมือมาแล้วนะคะ ก็จะมาเริ่มทำกันเลย เมื่อกี้ที่เขย่าไว้นะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนหัวจากหัวฝาแบนอันนี้เป็นหัวโฟมนะคะ อ้าว แล้วอันนี้มันกดไม่ได้เราจะใช้ยังไง เราแค่บีบนะคะ ตัวโฟมมันก็จะออกมาแล้ว โห ยังกับพรีเซนเตอร์ลิเซ่อะอันนี้ซื้อมาเองนะคะ คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้น ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เหมือนเดิมเลยเวลาเราทำผมเราก็จะทำทีละช่อทีละช่อ แต่ว่าจะไม่ลงโฟมทับบริเวณผมที่เป็นสีดำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าผมสีดำที่โดนย้อมดำมา ถ้าไปทำสีอะไรต่อมันจะแบบพินาศมากๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะลงแค่บริเวณสีที่เคยทำสีไว้นะคะ ตรงที่ดำอยู่แล้วเราก็จะไม่ไปยุ่งกับมันเนาะ ห้ามบีบโฟมจากขวดแล้วลงผมนะคะ ให้บีบโฟมใส่มือแบบนี้ ปริมาณประมาณนี้นะคะ ถ้าเยอะไปมันจะเลอะเทอะเนาะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็เอาลงมาแต้ม บริเวณผมที่เราต้องการให้มันเปลี่ยนสีนะคะ พยายามจะให้มันไม่ค่อยโดนผมดำที่ดำอยู่แล้วเท่าไหร่ เสร็จแล้วหนึ่งช่อนะคะ คือแบบโฟมมันทำง่ายตรงที่ว่าเราแค่บีบโฟมแล้วก็มาป้ายผมอย่างเงี้ย โฟมมันก็จะค่อยๆซึมซาบเข้าไปในเส้นผมแต่ละเส้น ถ้าแบบครีมเราต้องมานั่งขยี้ไง ให้แบบครีมมันทั่วเส้นผมเราอะไรเงี้ย อันนี้มันก็จะง่ายสำหรับคนที่แบบอยู่คนเดียวไม่มีคนช่วยทำ อยากทำเองไม่ไปทำร้านอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือลงสีผมเรียบร้อยแล้วนะคะ จะแอบเห็นว่ามีรอยเลอะอยู่ โอ้ my god <laughs> ใครที่มีผ้าคลุมนะคะ ก็ใช้ผ้าคลุมเถอะค่ะ ตัวจะได้ไม่เลอะแบบนี้นะคะ ส่วนเนื้อครีมที่เหลือเนี้ยก็อย่าเสียดายนะคะ ใช้ไม่หมดก็ทิ้ง หรือไม่ก็แบบพยายามบีบให้ผมมันชุ่มๆอ่ะ ผมสั้นก็จะใช้น้อย แต่ว่าถ้าผมยาวมากๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ซื้อเผื่อไว้ สองสาม กล่องนะคะ เผื่อว่ามันหมดกลางคันอะไรอย่างงี้ หลังจากที่เราลงโฟมทั่วหัวแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็ไปล้างออกกัน อย่าเพิ่งตกใจไปค่ะ อันนี้คือ Rayda Lee คนดีคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคืออาบน้ำแล้ว เมื่อกี้ก็คือแบบล้างผมเสร็จก็เลยแบบว่า เออมันเปียกแล้วอะก็เลยอาบน้ำล้างหน้าเปลี่ยนชุดนอนไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ย พร้อมนอน อันนี้ก็จะเป็นสภาพผมนะคะที่ ผ่านการทำสีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบสีดำสนิทประมาณนี้นะคะ เป็นแบบดำ natural แบบดำแบบแม่ให้มานะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันว่าต่อผมแบบเทปที่ร้านในแหลมทองเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย นี่ก็คือมาต่อผมอยู่นะคะ ผมจริงยาวประมาณ ประมาณนี้ ต่อ ยี่สิบห้า นิ้ว ก็เป็นผมเทปที่จะต่อนะคะ นี่ก็คือต่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ยาวประมาณถึงนี้ อันนี้คือยี่สิบห้านิ้ว ได้ผมเยอะอยู่นะคะ แล้วก็เนียนเป็นธรรมชาติ หลังต่อก็คือไม่สระผมประมาณ สองสาม วัน แล้วก็พยายามปล่อยให้มันลงตามทรงก่อนนะคะ อย่าเพิ่งมัดรวบอะไรอย่างนี้